เดี๋ยวเรามาดูฝั่งบกกันบ้างนะเขาเรียกบนบกใช่ไหมคะ
ฝั่งถนน
ฝั่งถนน
คนเดิน
ถนนคนเดินนะคะ ก็จะเงียบเหงานิดหน่อย ไม่นิดหน่อยอะค่ะเยอะ แต่ว่า บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะสะอาดสะอ้านขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะเลยอะ ถ้าพวกเรามาเที่ยวกันเนาะ พัทยาจะได้คึกคักอีกครั้งหนึ่ง เราเข้ามาแล้วนะคะ Walking Street ของเรา
เงียบสนิทสิทธิ์น้ำลง
โอ้ น่าสงสารจังเลย สมัยก่อนนี่คึกคักคึกคืนถนนคนเดินตรงนี้นะคะ มันคนเต็มไปหมดเลยค่ะ เข้ามาที่ไรก็ตื่นเต้นทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เข้ามามันรู้สึกเป็นเหมือนเมืองร้างเลยทีเดียว น่าสงสารจังเลย Walking Street ถนนคนเดินในตำนานของพัทยาเรา ตอนนี้ได้หลับไหล มาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เกิดโควิด ครั้งที่1 2 3นะคะ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลย มันรู้สึกหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ หวังว่า จะกลับมาคึกคักอีกครั้ง แล้วก็ตลอดไป Walking Street พัทยาจะไม่มีวันตาย เดี๋ยวจะฟื้นกลับคืนมา แล้วขอให้ทุกคนได้มาเที่ยวกันช่วยสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้าใน Walking Street หรือในพัทยานี้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ถึงหาดตายายแล้วนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ
ไปไหน
ตัว
ไปไหนคะ
เตรียมตัวพุ่งลงทะเลเลยเตรียมตัวไปแล้วนะ
โอ้ยเบาๆ เบาๆ ทางโค้งอันตรายเห็นไหมเขาบอก
ดีฟเลย
เฮ้ย
เอียงเอียงแบบสาดโค้ง
อะไรคะเราจะไปดูหาดเทียนกันนะคะ
Oh, yeah.
เดินไม่ไหวค่ะร้อน
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay,
นี่คือหาดเทียนนะครับ
even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes
ขามานั่งสปีดโบ๊ทครับ
we just an hour more.
ขา กลับได้กัปตันแจ็คสเปโร่ พาไปส่งเข้าฝั่งนะครับ
Rush, who's calling?
นี่ไปไหนกันมาคะ
ไปดำน้ำดูปะการังครับ น้ำใสมากครับผม
เหนื่อยมากเนาะ
เหนื่อยมากครับ
On a Sunday, the morning can put the day on hold. And if we want a sunray,
เราอาบแดดกัน
From the window.
มาค่ะ เออหน้าบูธ
Energy for holidays. Same minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed
มาถ่าย รอบตัวไหม
What a long night. The week was dragging by. I deserve a morning for myself and I. Yeah. Proud of my work, I turned it around. Burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting?
ค่ะตอนนี้เราก็จะเดินทางไปตกปลากันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถึงจุดหมายแล้ว เราจะตกปลาให้ดูกันนะคะ อันนี้นะคะปลาที่เราตกได้เมื่อกี้ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
มีครับมีครับพี่
มาเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวช้าๆชื่ออะไรนะคะคุณ
ชื่อสมมี่ครับ
สมมี่ค่ะถ้ามานะคะ ต้องมาหาน้องสมมี่นะคะ บริษัทอะไรนะคะ
NPE Boat ครับ
โอเค เรียกสาวแล้ว
สมมี่
ครับผม
ยาแก้เมาเรือ
มีครับแต่อยู่ที่ฝั่ง
เมื่อกี้ไม่ให้มันก่อน
ก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะเมา
<laughs>
ตลอดเลยเขาตัดสินใจมา3 วันแล้ว
อ๋อ
เป็นปลาที่เราเพิ่งไปตกมาเมื่อกี้นะคะ สดๆเลย เดี๋ยวดูพ่อครัวก่อนต่อมานี่ต่อมานี่น้องต่อน้องต่อ
ฝากร้านด้วยครับน้องต่อ
ครับร้านอาหารบุญรอดครับซีฟู้ดครับหาดทองหลางครับ
อร่อยอร่อย
ร้านเล็กๆ แต่อาหารอร่อยครับ
ชัวร์ครับชัวร์
ดูแลดีมาก
ดูว่าสดไหมอ่ะ
มันนี่คือปลาหมึกนะคะซาซิมิหนึ่งตัวสดๆตอนนี้อยู่บนหาดตาแหวนนะคะ
เหรอ ไอ้เจมส์เมียเขาเหรอ เจมส์มีเมียเรียบร้อย
นี่นะพูดเลย ฮะเจมบอล เจมลูกหนูไหวไหมเนี่ยพอแล้วไหมไปหาป๊าป๊าเร็วๆ ตายตายตาย
วันนี้ก็มาถ่าย เอ๊ะ ไม่ใช่ มาพายเรือแคนูใช่ไหมหรอ ท้องกระจก เพื่อที่จะไปดูปะการัง เป็นท้องกระจกเนาะ บรรยากาศทะเลสวย วันนี้แดดดีค่ะ เลยทำให้น้ำมันใสแล้วเราก็จะมองเห็นปะการังเยอะ เห็นชัด เจมบอลอยู่ไหนเนี่ย เจมบอลอยู่ไหนครับ เจมบอลร้อนเหรอลูก เจมบอลก็ได้ไปทุกที่กับแม่แหละ จ๋าลูก เป็นไงบ้างคะพาย <laughs> ไหวไหม
ได้ออกกำลังกายนิดนึง
โอ้โห แม่จ๋าหัวเรือไปไหนแล้วเนี่ย
ไงนั่ง ลมตีเป็นไงเย็นไหม อาซ่าเลยนะเราอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายเก่าทำไม
เล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน ไปเล่นน้ำ เล่นน้ำทะเลไง ไปไหม มาเร็วไปไปไป ป้า ป้ามองกล้องดิป้าเดินมาป้าสโลมาเลยป้า เดินมาสิป้า ป้าเดินมาธรรมชาติป้าเดินมาป้านั่นแหละป้าเดินมาเลย
64 ออกจากบ้านมาตั้งแต่วันที่15 15 15วันอังคารที่15วันอังคารหรือวันนี้ ชายหาดสวยมากที่หาดแสมนะคะ สวยจัดเลยหลงรักทะเลจนไม่อยากกลับบ้านอ่ะ จำบอลบอกพี่ไหมแล้วกลับแล้วเร็ว
บอกพี่ใหม่ บอกพี่ใหม่หน่อยกลับแล้วนะคะ กลับแล้วกลับแล้ว ไว้เจอกันนะคะคิดถึงน้องๆทุกคนเลย
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับสิ้นปีนะสิ้นปี
สิ้นปี รีสอร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวมานะ